ด้านกสทช.ก็ร่วมกับตำรวจไปบุกค้นบริษัทกลางเมืองสมุทรปราการนะคะ สามารถยึดโดรนที่ล้ำสมัยรวมไปถึงอุปกรณ์ควบคุมครบชุดเลยค่ะ ขณะที่สบทก.ก็เร่งตรวจสอบแล้วก็จะมีการแถลงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานการณ์หรือไม่ค่ะ สืบเนื่องจากกองสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับตำรวจสอบสวนกลางและคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ไปเข้าตรวจค้นบริษัทแห่งหนึ่งนะคะในอำเภอเมืองสมุทรปราการเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาจากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดของกลางได้จำนวนมากประกอบไปด้วยโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับเนี่ยนะคะ 29 รายการรถโมบายควบคุมระบบ 1 คันอุปกรณ์รับสัญญาณและรบกวนสัญญาณรวมกว่า 230 รายการรวมไปถึงปืนรบกวนสัญญาณอีก 129 กระบอกค่ะซึ่งทั้งหมดถูกนำไปเก็บรักษาและตรวจสอบที่สำนักงานกสทช.โดยการตรวจค้นครั้งนี้เกิดจากการที่กสทช.ได้มีการพบความผิดปกติและต้องสงสัยว่าบริษัทดังกล่าวอาจมีการลักลอบผลิตหรือว่านำเข้าโดรนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตโดยมีชายคนหนึ่งค่ะมาแสดงตัวเป็นเจ้าของให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าบริษัทดำเนินการนำเข้าและผลิตโดรนเพื่อจำหน่ายให้หน่วยงานของรัฐเท่านั้นไม่เคยจำหน่ายให้เอกชนเจ้าหน้าที่จึงได้อายัดของกลางทั้งหมดไว้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็ในขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับบุคคลใดเนื่องจากต้องรอผลจากการตรวจสอบจากกสทช.ว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่นะคะ เจ้าหน้าที่มีการเน้นย้ำด้วยว่ายังไม่สามารถยืนยันได้ว่ากิจกรรมของบริษัทนี้เชื่อมโยงกับกรณีที่มีการพบโดรนบินในพื้นที่ต่างๆที่เป็นประเด็นในช่วงที่ผ่านมาหรือไม่โดยศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทก.ก็จะมีการเร่งตรวจสอบแล้วก็รอให้มีการแถลงผลการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ